หลังจากที่ summer break กันไปเดือนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่สนามแข่งกันอีกแล้ว สำหรับ weekend นี้เนี่ย เราจะแข่งกันที่สนาม Red Bull Ring ประเทศออสเตรียนะคะ ท่ามกลางอากาศ ห้า องศา แล้วก็ฝนตกด้วย ชอบไหมคะฝนตก
ชอบฝนตกครับแต่ห้าองศาเนี่ยกำลังคิด อยู่ว่า
Continue for eight hundred meters.
จะทำยังไงให้ให้ยางมันมีอุณหภูมิมัน ปกติห้าองศาไม่ว่าจะเป็นยางอะไรก็ตามยางฝนยาง slick ยางอะไรก็ตามคือมันมันยังไม่ทำงานคือมันยังไม่มันยังไม่ตื่นคือมันยังไม่เริ่มเกาะครับแต่ พยายามบอกตัวเองให้
In six hundred meters, Red Bull Ring Strasse.
เลิก เลิกคิดมากอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยแก้ไขสถานการณ์ตอนนั้นเวลาตอนนั้นอุณหภูมิอาจจะเปลี่ยนก็ได้ชั่วโมงนึงมันอาจจะเป็นแบบแปดองศาสิบ องศา ก็ได้
In four hundred meters, turn right to stay on Red Bull Ring Strasse.
นะครับ
Pit เราสนามนี้ มีอัปเกรดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เมื่อวานแวะเข้ามาที่สนามเห็นแล้วแบบ ว้าวมาก นี่ เรามีจอแบบใหม่ แล้วก็มีที่เป่าหมวกกันน็อกแบบ built-in ด้วย ดูสิ เวอร์วังปะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ อัปเกรดของเรา เรามี ป้ายไฟด้วย ดูแบบ professional มากๆเลยตอนนี้ สมกับเป็นทีมโรงงาน รถแข่งของเราก็กำลังเตรียมพร้อมสำหรับซ้อมวันนี้ สำหรับตารางการซ้อมวันนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนทางตรงก็หยิบพวงมาลัยให้มันตรงแล้วกดคันเร่ง แล้วก็ตอนโค้งยกคันเร่งแล้วก็หักพวงมาลัยต้องเบรกด้วยประมาณนี้ครับ อ้าว จะจะให้ขับไงอ่ะ
จะบอกว่านอกเหนือจากสนามพอริคาร์ดที่เจ้าของเนี่ยมีเงินเหลือแล้วนะคะ สนามนี้เนี่ยก็รวยไม่แพ้กันเลย เพราะว่านี่คือ ทางเดิน ลอดใต้สนาม ก็คือเป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างบริเวณ pit กับด้านนอกของสนาม ซึ่งบันไดที่เราเพิ่งลงมานั้นก็คือถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร ส่วนด้านนี้เนี่ยขึ้นไปก็จะเป็นเหมือน museum เล็กๆของเขาที่เขาเอารถ เค ที เอ็ม หรือว่ารถ Formula One คันเก่าๆอะไรเงี้ยมาจอดโชว์ แล้วก็มี fan shop ด้านหน้าด้วย เป็นไงบ้างคะซ้อมวันนี้
ก็ยังไม่ชินเลยเลยอ่ะ เพราะว่าตอนเช้าก็ฝนตกแบบซุปเปอร์ตกแค่ก็คือแบบน้ำท่วมมากๆนะ full course yellow ตลอดเวลา ตอนเช้าได้วิ่งแบบ วิ่งแบบไม่ติดรถอะไรเลยนะหนึ่งรอบ เมื่อกี้วิ่งแบบไม่ติดรถอะไรเลยอ่ะประมาณสามหรือสี่รอบ ที่เหลือ dry แล้ว แล้วแต่มันไม่ได้ dry แบบทั้งสนามนะ มันก็ dry dry เฉพาะ dry line อ่ะ แต่ถ้า outside ก็ยัง wet อยู่ แต่โอเคครับ ก็ก็ค่อยๆ build confidence ทีละนิดครับ
สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ได้เวลาของการ qualify แล้ว พร้อมหรือยังคะ
<laughs> Yes, my answer. <laughs>
ปกติแล้วกินอาหารเสริมอะไรบ้างคะ ฮัลโหล เขาไม่ได้ยินเราหรือเขาแกล้งเป็นไม่ได้ยินอะ
หืม
ถามว่าปกติกินอาหารเสริมอะไรบ้าง
จำไม่ได้เยอะเลย
อันนี้ที่กินอยู่คือ
กิโลติน
ครีเอติน
อ่าครีเอตินอ๋อเพิ่งมากิน เอ็น เอ็ม เอ็น
ช่วยเรื่อง
ยังไม่รู้เลยเพิ่งลองอยู่
ช่วยให้ตื่น
ไม่รู้ดิมันมันแต่ละ เอ็ม เอ็น เอ็น มันมันให้ reaction ไม่เหมือนกันอะบางอันก็รู้สึกอย่างหนึ่งอีกอันรู้สึกอย่างหนึ่งสรุปเรื่อง M N M N ยังไม่ได้ แต่ครีเอตินเนี่ยดี
อืม
ชัวร์
เคยมีคนถามว่าแบบนักแข่งต้องกินอาหารเสริมหรือว่าแบบวิตามินเสริมอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
สมัยก่อนเคยกินวิตามินเสริมเยอะมากเลย แต่ตั้งแต่ train โดยนิวอ่ะ นิวเขาเหมือนเขาจบปริญญาโทด้านนี้เลย เขาก็บอกว่าไม่ควรกินอาหารเสริมอะไรเลยแบบ stress แบบทำให้อ้วน หลังจากนั้นก็เลยเลิกกินพวกวิตามินต่างๆ ที่กินพวก คิว เท็น วิตามินซี วิตามิน บี สมัยก่อนกินกินเป็นกำอ่ะ เป็นกำอ่ะ กินกับข้าวเช้า แล้วก็พอเลิกกินแล้วก็น้ำหนักก็ลงด้วย แล้วก็ actually กินกินอาหารให้ครบห้าหมู่อ่ะ ก็กินแค่นั้นอ่ะ แล้วก็ร่างกายมันก็แข็งแรงเอง แล้วก็ออกออกกำลังกายอะนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมอะไรเลย
ถ้าพูดถึงอาหารเสริมอื่นๆที่เขามี จะเรียกว่าอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมดี เขาก็จะมีเป็นโปรตีนบาร์นะคะ แล้วก็พวกนี้นี่เป็นสำหรับพลังงานแบบให้ให้พลังงานเร่งด่วนก่อนขึ้นรถอะไรเงี้ย เนี่ยทั้งหมดนี่เลย ส่วนอันนี้คือ caffeine boost นะคะ เหมือนเหมือนกินกาแฟแบบ
ร้อนว่ะ
แบบ directly เลย แล้วก็จะมีแมกนีเซียม จริงๆ พี่กี้ก็กินตัวนี้นะแมกนีเซียม
ไม่กินแล้วมันคือตอนแรกคือเหมือนตะคริวมันจะกินขาตอนขับรถอะนะ ไม่ใช่ขับรถแข่งนะ ขับรถบ้าน คือขับรถรถติดในกรุงเทพเนี่ยตะคริวกินขาซ้ายแล้วก็คนที่เขาดูแลที่เนี่ยเขาก็บอกให้ you ต้องกินแมกนีเซียมเราก็ไม่เคยกินมาก่อนก็กินไปเออมันก็ดีขึ้นไว้อีกสักพักเราก็กินทุกสามวันมั้งสามวันก็กินแท็บเล็ตหนึ่งหลังจากนั้นแม่งปวดปวดปวดน่องปวดปวดหมดเลยก็เลยเลิกกิน
Qualify เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ รถกลับมาจอดที่ pit เรียบร้อย แล้วก็รอ parc fermé ก่อนที่ช่างจะสามารถทำอะไรกับรถได้ ต้องรอให้เขามาตรวจสภาพรถก่อนว่าเมื่อกี้ที่เราขับ qualify ไปเนี่ยไม่มีการโกงหรือว่าไม่มีการแบบแอบทำอะไรกับรถสำหรับผล qualify ในวันนี้นะคะ เราได้ พี ห้า ใน Am Class ของเรา แล้วก็จะออกสตาร์ทเป็นอันดับที่ สามสิบ something บน grid จำไม่ได้ ก็เดี๋ยวไปสู้กันต่อบ่ายนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะคะสำหรับสนามวันเสาร์ ตอนนี้ฝนตกลงมาใหม่ เราก็เตรียมยาง เป็นเป็นทั้ง slick แล้วก็ wet tire นะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาก็จริง แต่ว่าเม็ดฝนมันค่อนข้างเล็กมากๆ มันจะไม่เหมือนฝนเมืองไทยที่มันจะเป็นฝนเม็ดใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดมันตกแบบนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วมันหยุดเนี่ย มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สนามเนี่ยจะแห้ง ฉะนั้นตอนที่เราออกไปบน grid start เนี่ยเราก็จะมีเตรียมเตรียมทั้งยาง ทั้งยางฝนแล้วก็ยาง slick ไปเผื่อ เดี๋ยวไปตัดสินใจกันหน้างานอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเริ่ม Formation Lap ว่าเราจะใส่ยางอะไรถ้าดูพื้นสนามนะคะ จะเห็นเลยว่าช่วงลายวิ่งเนี่ยจะค่อนข้างแห้ง ขณะที่ส่วนอื่นๆเนี่ยยังเปียกอยู่ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าจุดที่รถทุกคันวิ่งเนี่ย มันนอกจากจะรีดน้ำออกจากสนามแล้วเนี่ย มันยังทำให้สนามเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นด้วยน้ำมันก็เลยจะระเหยออกทำให้สนามช่วงนั้นเนี่ยแห้งกว่าส่วนอื่นของสนามสรุปว่าเราจะออกสตาร์ทด้วยยาง slick นะคะ นอกจากจะเปลี่ยนยางแล้วเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน setup รถกันนะคะ ทั้ง setup ทั้ง brake balance หลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่า wet setup กับ dry setup เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
The order, the right lights are red, they go green, it's pedal to the metal, and it's go, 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 go. Well, flurry of cars coming through turn one. Fabian Schiller, as well as Lucas Dunner running wheel to wheel with him. Many of them.
ครับ push ที่สุดแล้วแต่มันความผิดผมเองอะช่วงเริ่มต้นเนี้ยผมผมไปได้ดีผมแซงได้เยอะมากเลย แล้วก็ไปเกี่ยวกับทีม Porsche นะครับ Car Collection เบอร์ สิบสองอ่าผมคือผมมันเป็นความผิดผมนั่นแหละ ผมอยู่หลังเขา แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเบรกเยอะขนาดนั้นพอพอเขาเบรกเยอะปุ๊บกันชนผมก็เลยดันเขาทำให้เขาหมุนหมุนปุ๊บหน้าเขาก็ชนหน้าหน้ารถผมก็เลยก็นั่นแหละครับ ก็เลยเสียเวลาก็เลยมาอยู่ข้างหลังเลย แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นใหม่ครับ แต่มันเป็น my bad my bad ครับ
สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ฝนตกหนักมากเลยเช้าวันนี้ ก็เดี๋ยว qualify จะเริ่มขึ้นแล้ว แน่นอนว่าจะเป็นการ qualify แบบ wet qualify แน่นอน สนุกแน่นอนวันนี้
And that, oh goodness me, that is Kiki Santana. Adam Oseka, I think, at the wheel of that one on this occasion, because Kiki did the opening stint yesterday.
Yes.
And uh, in fact,
สำหรับ Qualify วันนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ได้ออกไปวิ่งก็ผ่านไปแล้วได้ประมาณครึ่งทางนะคะ ซึ่งในครึ่งแรกเนี่ยก็มี red flag ไปทั้งหมด สาม รอบด้วยกันทำให้เราไม่มี opportunity ที่จะแบบทำเวลาจริงๆ สักเท่าไหร่ก็คือเวลาที่ทำได้ณตอนนี้เนี่ยเป็น พี ทรี ในคลาสแล้วก็อยู่ที่ พี สามสิบ overall นะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ย red flag อีกรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่ามีรถหลุดเข้ากำแพง ซึ่งทางทีมทุกคนเนี่ยดูกันแล้วคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะออกไป push ต่อ เพราะว่าฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สนามคือเปียกมากแบบทางตรงนี่ก็คือถ้าขับเร็วก็คือเป็น aquaplane เลย ฉะนั้นมันเสี่ยงเกินที่จะเอารถออกไปวิ่งอีกรอบ แล้วก็คือมันไม่มีทางที่จะทำเวลาได้เร็วขึ้นตอนนี้แล้ว เพราะว่าสถานการณ์สภาพอากาศทุกอย่างมันไม่อำนวยเลย เราก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บรถ แล้วก็ยอมรับ position ที่เราได้จาก qualify เมื่อเมื่อช่วงครึ่งแรกนะคะ ก็คือ พี สาม ในคลาส ก็สนามนี้ท่าทางจะสู้กันเหนื่อยอีกแล้ว
G T Open season gets underway. We are racing at the Red Bull Ring. It was a nice launch for the pole sitter, and Christopher Haase is in that track space, nearly contact between the second and third place cars of Haase and Seabear. Adam Oseka.
Of uh, Nana. And celebrate! Congrats, we on podium.
จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสนามที่ สอง ของ Red Bull Ring เราจบในอันดับที่ สาม ของคลาสนะคะ แล้วก็ได้ พี ยี่สิบเก้า overall ค่ะ ช่วงแรก ๆ ที่หลังจากที่ driver change เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันมันหล่นลงมาสี่อันดับ
ใช่ใช่เพราะว่าผมไปเหยียบบริเวณที่ลื่นของโค้งที่สี่โค้งที่สี่คือโค้งลงเขาอะแล้วผมก็เลยพุ่งออกไปที่ gravel แต่โชคดีก็คือลงไปแบบลงไปไม่มากอะลงไปแบบช่วงล้อฝั่งซ้าย ลงไปแล้วที่โชคดีที่สุดคือค่อยๆขับกลับมาได้อะก็เลยค่อยๆไล่ไล่เวลากลับมาครับ
เพราะว่าตอนแรกเราอยู่ P พี
Two
ทู ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวคนขับ
ใช่
แล้วก็หล่นไปอยู่ พี ทรี เดี๋ยวเจอกันอีกที
ใช่
สอง อาทิตย์เท่านั้นนะคะ โดยที่งานแข่งสนามหน้าเนี่ยจะมีขึ้นที่สนามบาร์เซโลนาคาตาลัญญานะคะ ก็อีก สอง อาทิตย์เจอกันค่ะ